ศาลปู่องค์ดำเด้อค่ะ อาจารย์แมวมาศาลปู่องค์ดำมื้อนี้ค่ะ ตัวเลขจะเหมือนเดิมไหมเนาะค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ จะมีตัวเลขเปลี่ยนไหมเนาะค่ะเนาะ นะคะ
เอาเก้าอี้ออกมานะ
คือเพชรบักพริกมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ผู้ข้าเอง ที่มามื้อนี้ก็คือบ่ได้มารบมากวนเด้ อยากมาขอโชคขอชัย ก็เคยไปเคยมาเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวกันอยู่ตลอดเวลา ที่นี่ผู้ข้าเองก็โดนๆจั่งได้มาเที่ยวหนึ่งเด้เพราะว่ามันทางไปทางมาก็ยากลำบากพอสมควร รถเรือสิไปสิมาก็ยังบ่มีนำเพิ่นเด้อปู่ ให้ช่วยคิดพิจารณาช่วยเหลือผู้ข้า ให้ผู้ข้าได้มี การยานพาหนะนำเพิ่นเด้ ที่นี่มามื้อนี้ก็คืออยากมา เยี่ยมยามถามข่าวอีกก็คือสิเป็นครั้งที่สองที่สามแล้วเด้ ถ้าหากว่ามันมีสิ่งใดที่มันดิบๆดีๆก็ให้ได้ขึ้นมา เข้ามาได้มาเว้ามาจาได้มาบอก ผู้ข้าเบิ่ง ได้มาเว้ามาจาได้มาเว้ามาคุยกันเบิ่ง ที่ลูกเต้าเหล่าหลานมามื้อนี้ก็คือ เว้ากันซะง่ายๆเนาะที่มามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาขออิหยังนำมากมาย อยากมาเยี่ยมยามถามข่าวทั้งโชคทั้งชัย เว้าง่ายๆคือขอเลขขอเบอร์ ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้ลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้งผู้ที่เพิ่นดูแลอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี คือสิไปบักอย่างเร็ว ทีนี้เพิ่นก็ได้จั่งได้มา ฮอดมาถึงกัน ได้มาเยี่ยมยามถามข่าว ได้มาขอแผ่เมตตาจากผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี หรือว่ามีญาติก็ดี บ่มีญาติก็ดี ถ้าหากว่าได้ยินเสียงลูกเต้าเหล่าหลาน หรือว่าได้ยินเสียงผู้ข้าเรียกร้องฮ้องหาก็ขออัญเชิญ คือสิขอปฏิเสธแหน่จักหน่อยเด้อ อย่าสู่มาเฮ็ดกันแฮงปานนั้นเด้อ บ่เอาเด้ มื้อนี้เมื่อยแฮงอีหลีพ่อ หาอาหารลงท้องก็ยังบ่ทันมีเด้ ส่วนในดวงจิตใจในพระสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโส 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 ภะคะวา ข้าพเจ้าจะขอเลขเขียนเลขรางวัลที่หนึ่ง เราจงบันดาลในจตุทวาร มโนทวาร นะ ในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่านลงมาปริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ จงขอนิมนต์ท่านเร็วๆ
ดูมือด้วยค่ะ ดูมือ ดูมือค่ะ ดูมือ
ดูมือด้วยนะครับ สี่
สี่
สาม
4 3 5
4 3 5
1
ข้างบนนะครับข้างบนเด้อ
4 3 5 บน
5
ดูมือด้วยค่ะ ดูมือ
พี่จงขอนิมนต์ให้ท่านนำมาสู่ในดวงจิตหรือดวงใจน้องพระสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่าน ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าอาจจะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามา
หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
หนึ่งค่ะหนึ่งดูมือเด้อค่ะ ดูมือ
สา
สาม
ม
103ไหม
ล่างนะครับล่างเนาะ
ที่นี่เพิ่นเจ้าพ่อมือนี่เพิ่นบอกว่าฟันธงให้หมู่เจ้าเด้อ
ฟันธง
น่าเพิ่นบอกว่าถ้าบ่เข้าอกเข้าใจเพิ่นบอกว่า435เด้อ
4 3 5
3
5
4 3 5บนนะครับบน4 3 5ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์หน่อยเด้อ4 3 5
ให้คิดพิจารณาเอาเด้อลูกเด้อหนีบ่ไกลหม่องเก่าเด้อลูกหนีไปแล้วก็โค้งมาหม่องเก่าเด้อเบิ่งเอาให้ดีโค้งมาทางเก่าเด้อลูกเด้ออย่าสู่ลวงไปเด้อให้กลับเข้ามาหม่องเก่าเด้อพิจารณาเบิ่งเอาที่นี่เพิ่นบอกว่า งวดนี้เฮ็ดจังใดก็คอยเฮ็ดคอยสร้างให้มันแล้วซา
มากครับ
ให้ได้อยู่ได้เซาเด้อได้จัดแต่งขึ้นให้เพิ่นซา มื้อนี้ก็คือสิบ่มีหยังมากมายเนาะ ที่นี่มามื้อนี้ก็คือเพิ่นบอกว่ามั่นใจแน่นอนเด้อบ่ได้หนีหม่องเก่าคิดพิจารณาเอาให้ดีเด้อลูกเด้ออย่าสุไปยายเพิ่นบอกว่าถ้าบ่เข้าอกเข้าใจ
สี่
สี่ 3 5 4 3 5
บน
นะครับบน
35บน ห่อเลย
ห่อนะครับขอดแพร่ไว้นะครับขอดแพร่มัดไว้ดีๆเด้อพี่น้องนะครับ
เอาสมุดมาดู
กระดาษกระดาษ
สมุด
กระดาษ
เปิดตัวไม้เลยไปเนี่ย ตัวไม้เลย
เขียนอะไรดูนะปูเขียนให้นะครับพ่อแม่ปูเขียนให้นะครับ
จงขอนิมนต์ท่าน ลงมาเรียนสอดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ ขอให้เป็นจริง จงขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามาสู่ในดวงจิตให้ดวงใจหลวงพ่อสัมมาสัมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่าน ลงมาเรียนสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ
สักครู่นะครับ กำลังเขียนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ที่นี่ยังสองตัวล่างมึงอีกพอ เบิ่งให้มันดีๆเบิ่งให้มันคักๆสักก่อนอีพอ
13
13นี่นะครับแคปไว้เด้อท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวส่อง ท่านผู้ชมดูนะ
เดี๋ยวดูใหม่นะครับเดี๋ยวดูใหม่จับขึ้นนะพ่อ ครับผม จับมาไหนเนี่ย นะครับ 435กับ13นะครับ แคปไว้
ยกมาตรงนี้เลย หมุนมาเรื่อย
เปล่าเด้อ
ๆอยู่ในบัว
นะครับ
435
435กับ13นะครับท่านผู้ชมคนฟันธงให้แล้วนะครับ
435 13
พิมพ์ด้วยพิมพ์สาธุด้วยเด้อ
ลองไปลาว
บ่ว่าสิเป็นพร้อม
ลองไปต่าง
อาจารย์ก็ดี
13
ที่นี่ความทั้งลูกเต่าเราลานความทั้งผู้คาเองก็คือสิเข้าอกเข้าใจพอ ขอให้มันเป็นจริงถ้าหากว่าบุญญาบารมี จะได้ฮอดถึงกัน อากว่าสิเป็นทางด้านปู่ขาวก็ดี จงมาบันดลบันดาลได้ซอยเลียซึ่งกันและกันเด้อปู่ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกัน มีหยังก็ให้เว้ากันฮอดกันเนาะ นำมาขอให้มันเป็นจริง เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังใด ก็ได้ลูก
ครับ
เฮ็ดจังใดก็ได้
สาธุสาธุ
นะ เบิ่งเอาให้ดีไปแล้วอย่าไปเลยได้ลูกกลับมา
กลับมาที่เก่า
กลับมาให้ดีเด้อ คิดเอาเฮ็ดเอาเด้อ ที่นี่ก็คือสิเข้าอกเข้าใจ บ่มีหยังมากมายเนาะลูกเต้าเหล่าหลานมามื้อนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจ ทางด้าน เลขล่างเบอร์ก็คือสิมี3ตัวบน2ตัวล่าง ที่นี่ก็ลูกเต้าเหล่าหลานมามื้อนี้ทุกคนก็คือสิได้เข้าอกเข้าใจ ที่นี่อย่าสู่ไปเล่นยาย อย่าสู่ยายไปหลายลูก มีเท่าใดก็ให้ซื้อเอาเลขปูนี่เด้อ เพิ่นบอกว่าสิได้ซอยกันเฮ็ดกันสร้าง คนละเล็กละน้อยคนละแผ่นสองแผ่นได้เฮ็ดได้มุ่งได้เฮ็ดได้หาให้เพิ่นเด้อ ซอยเอาซอยกันเฮ็ดกันหา เพิ่นบอกว่า
สี
สี่
่ สาม
สาม
ห้า
ห้า 435 บนนะครับบน
บน
ที่นี่ผู้ข้าเอง ก็ขอรับปากกับพ่อไว้ก่อนเนาะกับปู่ไว้ซะก่อน บอกว่าเลขจานแมวสิไปหม่องใดมาหม่องใดก็แล้วแต่เด้ บ่ว่าสิเอ็นออกจากปู่องค์ดำมื้อนี้ก็คือบ่ได้ให้3คู่มื้ออื่น4คู่ ล้อจากปากปู่สิปล่อยออกมา คือมีตัวเดียวล่างบนถ้าหากว่ามันเหนือกว่านั้นออกมาก็คือสิเป็นมาจากทางอื่นเด้อ บ่มี ปู่เพิ่นให้ตัวเดียวล่างบนเพิ่นบอกว่างวดนี้เฮ็ดจังใดก็ได้ลูกเฮ็ดจังใดก็ได้เด้อไปเฮ็ดไปหาเอา
สี่สาม
4
ห้า
3 5นะครับ435นะครับ435เด้อ
หนึ่
หนึ่ง
ง
หนึ่งมาแล้วครับสามนะครับ13ล่าง
สาม
ล่าง
นะครับล่างเด้อ
ล่าง
ล่าง13นะครับบน435นะครับ สาธุสาธุสาธุ ไปแล้วก็ งูด้วย งูไม่เรื่อยนะงูไม่เรื่อย